ระดาทำอะไรคะ
ตัดกระดาษทำเป็นของเล่นค่ะ
ตัดกระดาษทำเป็นของเล่นอืม
ฉันยังมีเครื่องดูดฝุ่นกลองแล้วก็เตียงในตัวโครกอยู่รอบกาย
แล้วตัดรูปอะไรบ้างอะ
ไม่ต้องมีหรอกเพื่อนเพื่อนน่ะ
โอ้ย
สรุปใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้คืออะไร
เออ อะไรนะ
ใช่ค่ะ
ก็ผ้าห่มเธอ
อ๋ออันนี้คือผ้าห่ม แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้คืออะไรคะ
ก็เตียงเธอ
แล้วใครเนี่ยนอนอ่ะ
ก็นี่พี่กระถิน
อ๋อ นี่พี่กฐินโอเค
ก็นี่ม้าไง
โอเคค่ะ โอ้ พี่กฐินสูงกว่าม้าดีใจจัง ห่มผ้า โอ้ยห่มผืนเดียวกันด้วย
เรียบร้อย
โอเค เรียบร้อย แล้วอันนั้นอะไรคะใหญ่
เรือ
ๆ เรือ อันนั้นคือไม้พาย
ไม้พาย
แล้วใครพายเรือ
ไม่รู้
ไม่รู้ อืมอันนี้ แล้วอันนี้คือ อันนี้คือ
นี่
นั่นคือ
ดวงอาทิตย์
อืม ดวงอาทิตย์มีก้อนเมฆ
นี่เป็นดาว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 
อืมดาวจะออกตอนกลางวันได้ไง
ดาวดาวดาวก็เก็บไว้ก่อน
อ๋อก็เก็บไว้ก่อนกลางคืนค่อยออกมาใช่ไหม
อันนี้ดวงจันทร์
อ่า
นี่ก้อนเมฆก้อนเมฆก้อนเมฆ
แล้วอันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใคร
ก็หนูไง
อันนี้ระดาใช่ไหม แล้วอันนี้ล่ะคะ
ย่า
โอ้ หนูกับย่านอนคนละเตียงเลย
บ้าน
โอ้ พี่กฐินว่าบ้านมันเราต้องหลังใหญ่กว่านี้อีก
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรเราทำแล้วเราค่อยขยับขยาย อันนี้คือใครเนี่ย เนี่ย
คิตตี้
โอ้คิตตี้มีบ้านด้วย เก่งมากเลย
กระเป๋าม้า
อืมแล้วเป็นกระเป๋าม้าม้าชอบกระเป๋า
เพื่อ ม้าปิว
โอ้สุดยอดเลย โอ้
ม้าปิว
คุณจะบอกว่า
อันนี้อ้าว
ปิวไปหมดเลย โอเคเก็บก่อน
ปิวหมดเลย
ไม่ได้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ
เดี๋ยวมันจะปิว
อืม เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่เนาะ อันนี้คือของเล่นระดาทำเองนะคะ ระดาบอกว่า เราไม่มีตังค์ซื้อของเล่นเราก็ต้องทำแบบนี้แหละ แต่ของเล่นนางมีเต็มบ้านเลย อืม
เอาแล้วกระเด็นออกมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไว้คลิปหน้าระดาจะโชว์ทำอะไรดี
อืมทำอะไรดี อืม
คลิปหน้าระดาจะ เย็บผ้า
เลย
ปิวเต็มเลย กระดาษโอ้ ปิวปิว
เหนื่อย
อ้าวเก็บไว้ เก็บเตียงกับผ้าห่มพี่กฐินด้วย โอเค อ๋อ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย